ในวันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิดมาใช่ไหม ฉันคงไม่มีอะไรมากมาย นอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้าทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี ถ้าฉันขออะไรได้อย่าง ฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอได้ไหม ในวันที่ไม่มีฉันข้างกาย ดูแลตัวเองให้ดี อยากจะขอดาวจากฟ้าทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี โลกมันหมุนเวียนเปลี่ยนผัน และตัวของฉัน
หนึ่งสองสาม
ไม่อาจอยู่ได้ห้ามเธอวันนี้ฉันอยากจะขอ
นะสุขสันต์วันเกิดนะขอให้มีความสุขมากๆนะ
เมื่อไม่มีฉัน ดูแลตัวเองให้ด
นี่ เราแบบเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆนะวันนี้เราอยู่กันไม่ครบเซตกูมากับอีตัวนี่
ี
อุ้ยอีกตัว นะขอมีความสุขมากๆนะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการมีผัวรวยๆรวยวันรวยคืนสวยวันสวยคืนขาววันขาวคืนเออจบโอเค
นี่น้ำเรามีเค้กมาให้น้ำด้วยแหละวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้ำมันเป่าพร้อมพวกเราเลยนี่นี่ดูดูเค้กดูเค้กอ่ะไม่เห็นดูเค้กก่อนเห็นไหม
ดูราคาก่อนเปล่า
เดี๋ยวเราอ่ะให้น้ำหนึ่งสามแล้วก็น้ำเป่าพร้อมเราเลยนะ อธิษฐานก่อนนะให้อธิษฐานก่อนนะ หนึ่งสอง นะมีความสุขมากๆนะ